สวัสดีค่ะ วันนี้น้องทิพย์จะไป ช่วยน้าเขากองข้าวนะคะ วันนี้ น้องทิพย์จะไปแนะนำแล้วก็วิถีชีวิตในหมู่บ้านน้องทิพย์นะคะ ตอนกองข้าวนี่นะคะ คือเราจะพร้อมเพย์กันขนาดไหนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งในในในหมู่บ้านของเราอ่ะ เราจะช่วยกันทุกครั้ง แล้วก็ช่วยกันเยอะมากเลย แล้วก็จะมีคนช่วยเยอะขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก็เอ่อ คนคนในหมู่บ้านเอ่อเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ คนในหมู่บ้านเราอ่ะ ถ้าเราทำเอ่อถ้าเรา ถ้าเรา กองข้าวแบบนี้ใช่ไหมคะ คือญาติหรือพี่น้องหรือคนในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยถ้ารู้เขาก็มาช่วยกัน กองเขายังไง กองนะ อ่า เขาก็มาช่วยกันนะคะ ช่วยกันแบบ ไม่ไม่จำเป็นต้องไปเรียกมาว่า เอ่อ วันนี้เรากองข้าวนะมาช่วยเราด้วยอะไรแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเรียกเลยนะคะ คือ เราไปกองข้าว คือเราได้ยินว่าบ้านนี้กองข้าวแบบเนี้ยในหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเลยเขาก็จะ เอ่อ ถ้ามีเวลานะคะ เขาก็จะไปช่วยแล้วก็จอนช่วยเขาเขาก็มาช่วยเราอีกนะคะ จะเป็นเรียกร้องกันแต่อันนี้เราทำงานแบบสบายๆแบบเน้นแบบเน้นแบบสนุกสบายนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ ที่จะไปกองข้าวร่วมกันนี่นะคะ ก็เป็นอยู่นาใกล้ๆนี้ที่ไปเอาเอาผักเอานู่นเอานี่ไปถ่ายคลิปประจำก็ตรงนี้แหละ ที่เป็น นาของน้านะคะ ก็เลยจะไปช่วยนะคะ ก็ไม่รู้ว่า เขากองข้าวกันหรือยัง หรือว่ายังไม่รู้ นี่นะคะ เราไปช่วยเขากองข้าวก่อนนะคะ แล้วเรามาดูกันในหมู่บ้านเราจะช่วยกันเยอะขนาดไหนพร้อมเพย์กันขนาดไหนนะคะ ก็วันหนึ่งนี่แบบ โอ้โห คนกองข้าวจะเยอะขนาดไหนก็ไม่รู้นะ ก่อนจะออกแดดออกที่ไหนก็ในเชียงตุงเราอะส่วนมากเขาจะทาธนาคารกันนะ เพื่อกัน กันฝ้ากันแดดนี่แหละธนาคารมันเป็น เอ่อมันเป็นสมุนไพรนะนะคะ มันเป็นสมุนไพรที่แบบ เย็นนะคะ มันทำให้หน้าเราเย็นออกแดดมันได้นะคะ นี่ทำไมถึงเอา เอาอะไรนะเขาเรียกว่าเคียวใช่ไหม เคียวมาด้วยก็เพราะว่าถ้าเรากองเข้าอ่ะเดี๋ยวไปดู ถ้าเรากองเข้ามันก็ต้อง มันต้องมี การเขี่ยเนาะเนี่ย มันต้องเขี่ยแบบนี้ให้มันมาเป็นมันมาร่วมๆกันแบบนี้นะอืม เราต้องเอาตรงนี้มันจะได้ไม่ต้องก้มเยอะมันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะคะ แต่ว่ามันก็จะไม่เมื่อยมือหน่อยนะคะ เพราะเราเอา เอาเคียวเนาะอืม เนี่ย โอ้ นา นาแบบ กว้างมากเลยนะคะ นาใหญ่มาก ตรงนี้เป็นน้า น้าของน้องทิพย์มาเช่านาเขาทำเองนะคะ แต่เจ้าของนาไม่ทำ เจ้าของนาอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ แต่เขาไม่ทำ แต่ว่าน้าของ น้าของน้องทิพย์อะ มาเช่าของเขาทำนะคะ แต่ที่มันเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าวันหนึ่งนี้จะหมดไหม นะคะ ตอนนี้เราก็แบบช่วยอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวควรจะมาเยอะๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ คือเรา เราไม่ได้ไปช่วยคนอื่นเขาเนาะ คนอื่นเขากองอยู่นู่นเนี่ย อยู่นู่นเยอะแยะเลยกอง เนี่ย คนอื่นเขากองอยู่ตรงนู้นเยอะๆ เดี๋ยวเขากองที่นู่นเสร็จเขาก็จะขึ้นมา ตรงนี้เป็นของน้าเนาะ ตรงนู้นนะ อ๋อ น้องทิพย์ไม่ได้ทำนานะคะ น้องทิพย์ไม่ได้ทำนา น้องทิพย์ก็เลยไม่ได้ไปช่วยตาม ตามบ้านตามบ้านเนาะ เป็นญาติญาติกันแบบเนี้ย ก็เลยจะมาช่วยกันแค่นั้นเองนะคะ ถ้า ถ้าหากว่าน้องทิพย์ทำ เอ่อ ทำนานะคะ น้องทิพย์ก็ต้องไปนาทุกวันนะคะ นาทุกวัน แล้วก็ไปนาแบบ เอ่อ ใครทำก็ต้องไป ไปทุกวันอะ โอ้ย แต่นี่คือ เอ่อ น้องทิพย์ไม่ได้ทำนานะคะ นาของน้องทิพย์เขาก็คือให้เขาเช่าไปแล้วนะคะ ก็เลยมาช่วยเขา นะคะ เป็น เป็นพี่เป็นน้องกันก็ช่วยกันนะคะ นู่น เดี๋ยวไปช่วยกันตรงนู้นดีกว่า เยอะมาก นาเยอะมาก <laughs> เดี๋ยวไปช่วยตรงนู้นเดี๋ยวจะถ่ายให้อีกทีนึงนะคะ ร้อนๆแบบนี้กล้อง GoPro มันจะค้างมากเลยนะคะ พี่ๆทุกคนมันจะร้อนแล้วก็แบตมันหมดเดียวมาก แล้วก็โอ้โหมันยากลำบากมากเลยถ้าถ้าถ่ายกล้อง GoPro แบบนี้ คือน้องทิพย์ก็เป็นเพราะน้องทิพย์ใช้มาประมาณปีกว่าแล้วมันก็น่าจะล้าสมัยเนาะล้า แบบกล้องมัน ใช้งานเยอะใช้ใช้งานทุกวันทุกวันทุกวันแบบเนี้ยเออมันก็เลยทำให้ เอ่อกล้องมันไม่ได้พักเนาะมันก็เลยทำให้กล้องมัน รู้สึกแบบ ช้าๆรู้สึกแบบอืดๆแล้วก็รู้สึกแบบ ถ้าถ่ายในในที่แบบแจ้งๆแบบเนี้ยที่แบบแดดร้อนๆแบบเนี้ยมันอืดมากแล้วก็ไฟมันแบบ หมดแบตมันหมดไวมากเลยนะคะ ก็ ก็แบบนี้แหละที่ น้องทิพย์จะมีปัญหา แบบนี้เองนะคะที่แบบกล้อง GoPro ที่แบบถ่ายที่ที่แบบกลางแจ้งอะ แป๊บเดียวมันก็จะร้อนไหม้ นะคะนี่ ประมาณนี้แหละ ตึ๊บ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  เรามีน้องหอมเงินมาด้วยนะน้องหอมเงินก็มาช่วยนะคะช่วงนี้เราเขาเรียกว่าอะไรช่วงนี้ไม่มีงานมีการเรียนใช่ไหมก็ต้องทำนานะคะ เด็กๆแบบนี้แหละอายุประมาณ เอ่อสิบสี่สิบห้าปีแบบเนี้ยพอโตเป็นสาวแบบเนี้ยต้องแบบเด็กไปนาทุกคนนะคะ ไม่ทำเยอะก็ทำเล็กแบบ ให้เขารู้ วิถีชีวิตทำนาเนาะ อืม ในหมู่บ้านของน้องทิพย์ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้คือ แบบนี้เราต้องแบบตากแห้งประมาณวันสองวันก่อน ไม่เหมือนเมืองไทยนะเมืองไทยจะ เกี่ยวแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวแล้วก็ สีข้าวไปเลยใช่ไหม ตีข้าวไปเลยโตใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เราไม่มีตู้อ๋อเราไม่มีที่อบแล้วก็ที่ตักเยอะเนาะเราก็เลยต้อง เกี่ยวแล้วก็ตักตรงในนาแล้วก็ค่อยมาตีอีกครั้งนึงนะ เออ
ไอ้หมอเนี่ยอี ก็มาไหนไปตักเลยได้ก็ไม่ไกล
อ่ะ ฮัลโหลตัวจาดีมาถึงไหนก็เฮ้ยงั้น
เขาเขาที่เขาค้าเขาเนี่ยนะ เขาเขาค้าเขา
มาหอมมาหอมเฮงอย่างนี้
มาได้เนี่ย
ที่เขามาตักเรียนเนี่ย
เนื้อมาไปท้องก่อนเลยนะ
ก็แหงอยู่มือ แหงอยู่มือ
เปิด
ได้เขาเปิดเขาค้าเขาจะมีหมัด
กำตีแต่ยาวมันจะมาจะไม่ หอมเงิน นี่หอมเงินก็มานะ
ใช่ค่ะ
เป็นไง
สวัสดีค่ะ เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยไหม
ร้อนมาก
<laughs> เหนื่อยค่ะร้อนมากไม่เหมือนที่เราเรียนหนังสือใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนปิดเทอมก็ต้องมาช่วยพี่น้องแบบนี้ค่ะ
เนี่ย อืมต้องตั้งใจเรียนนะ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้กำลังรอคนมาช่วยอยู่ค่ะ
เรียน
เพราะว่า ถ้า ตรงนั้นทำเสร็จค่อยมาตรงนี้ค่ะ
ใช่ใช่ ตอนนี้มานานหรือยังเนี่ยพี่เพิ่งมา
มาประมาณหนึ่งชั่วโมงได้แล้วค่ะ
หนึ่งชั่วโมงได้แล้วใช่ไหม
เพิ่งหมดสี่
อืมไปทุกวันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ไปทุกวันเพราะว่า เอ่อ ที่บ้านก็ทำนานะคะก็เลยมา
อืม
มาช่วยเขาไว้ก่อน แล้วก็ถ้าเราทำมาเขาก็ไปช่วยเราคืนค่ะ
จ้า <laughs> นี่การกองข้าวเรานะจะเป็นประมาณนี้นะ เนี่ยเนี่ย อันนี้เราเราเรียกว่าหอมข้าวนะคะเป็นภาษาไทยเรานะหอมข้าวก็คือเอาข้าวมา เราจะทาข้าวทำเป็นแบบเป็นก้อนๆแบบเนาะ
ใช่ค่ะ
ให้ผู้ชาย แบกไปกองเป็นกองใหญ่ๆแบบเนี้ยให้ผู้ชายแบกไปเป็นกองแบบ แล้วก็เราก็จะตีได้ง่ายนะเอาไปเอาไปไว้เป็นกองเป็นกองแบบเนี้ย โอ้ยแค่เดินมา อะไรก็ไม่รู้บาดเท้ามา
ไม่ต้องใส่ถุงเท้าแบบนี้มันจะไม่บาด
พี่มีอยู่แต่ว่าพี่ว่า อ่ากางเกงพี่ยาวแล้วพี่ก็เลยไม่ใส่
ต้องไปเท้าเปียกเปียก
อืม
อันนี้มันไม่ค่อยแห้งก็เลยต้องเอาไปตาก
อืม อันนี้ไม่แห้งก็เลยต้องเอาไปตากนะคะ แค่ตอนเนี้ยน้องทิพย์ก็จะถ่ายน้องเขาไปก่อนและ เอ่ออยากให้พิธีเอ่อทุกคนได้รู้พิธีทำพิธีการแล้วก็รู้ทุกอย่างเนาะแล้วตอนปิด เอ่อปิด ปิดกล้องอ่ะน้องทิพย์ก็ต้องทำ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 นะคะ
นี่อยู่ในห้องเพิ่นเพิ่นนะเพิ่นไหนกลางไฟเมื่อไหร่
โอเค ก็เดี๋ยว
อยู่ในห้องเพิ่นไหนกลาง
เราทำไปเราทำรอคนเขามาช่วยนะคะนี่เราทำรอไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยว เอ่อคนเขาไปช่วยตรงนู้นเสร็จเขาก็จะมาตรงนี้เดี๋ยวน้องทิพย์ก็จะถ่ายอีกทีนึงนะคะ ตอนตอนที่เขามาเยอะๆเนาะ จะได้เห็น
ใช่ค่ะ
จะได้เห็นคนเยอะๆเนาะ
ใช่ค่ะ
จางอันไม้อันประสามเนี่ย
อ๋อโอ้เพียงมือกันกันกัน
ก็มันจะมา
อ๋อผู้สามก่อนเอาแห้งมืออ่ะ
ช่วยกัน
อืม
ช่วยกันนะ
ช่วยๆกัน ถ้าอยู่ที่ร่มก็เย็นนะเมื่อกี้เมื่อกี้เดินตากแดดมาก็ร้อนนะ ไปไปไปช่วยๆกัน
ต้องเนื้อหน่อยยิ่งติด
อันนี้ภาษาไทยจะเรียกว่ากองข้าวนะคะ เอ่อภาษาไทยก็จะเรียกว่ากองกองข้าวเนาะภาษาไทยก็จะเรียกว่ากองข้าวก็เหมือนเหมือนกันอะภาษามันเอา แค่ภาษาเอาแค่น้ำเสียงมันจะ แปลกไปนิดนึงเองนะคะนี่ นี่สำหรับผู้ชายก็จะ เขาเรียกว่าอะไรแบก แบกกองข้าวแบกแบกหอมข้าวเนี้ยอืมหอมไว้อยู่เนี้ย ต้องแบกสองอันด้วยนะ ต้องเป็นผู้ชายแบบโห ผู้ชายเขาเก่งนะ เนี่ย ผู้ชายเขาเก่ง หนักของหนัก ทางเนี้ยถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องทำหนักทำเยอะกว่าผู้หญิงนะ ทำหนักกว่าของผู้หญิงนะแต่ผู้หญิงนี่ก็คือแค่ หอมข้าวแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ผู้ชายเขามาเก็บ ไปกองข้าวแบบนี้เนาะไปใส่ไว้ที่กอง นะแต่ กว่าจะได้แต่ละกองก็แบบ นานเหมือนกันนะเนี่ยถ้าคนไม่เยอะ เอาเงิน นี่เราไปไหน
ตอนนี้ก็จะ
อันนี้เราจะไปไหน
อันนี้ก็จะกลับบ้านไปกินข้าวกลางวันก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ มาทำใหม่ค่ะ ไปพักผ่อนนิดหน่อย
เป็น <laughs> เป็นช่วงเวลา
เป็นช่วงเวลาเที่ยงค่ะ
อ่า ช่วงเวลาเที่ยงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไป กินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยจะมาทำอีกแล้วเนี่ย เนี่ย อีกเยอะเลย
นี่นี่นี่
ไหน อะไร
ปู
อู้ตัวใหญ่เนาะ มันอยู่ใน
ใน ในร่องน้ำ
ในใน ตัวตัวใหญ่มาก ถ้าเก็บก็ได้นะเนี่ย หอมเงินอยากกินไหม เก็บไปทำปูปลาเอ่อปูอันนี้อีกไหม
ปูตำ ปูยำ
เราทำปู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 ลองอะ ปูลองแล้วก็มา อุ้ย ก่อนที่เรา ก่อนที่เราจะทำส้มตำอะเราทำปูลองไว้ก่อนไหม
มีแค่ตัวเดียว
แค่ตัวเดียวเอาไปลองไว้ไง ลองใส่น้ำปลา ดืดตอนนี้เรากลับบ้านไปกินข้าวก่อนนะคะนี่เราก็พักเที่ยงพอดีเลยนะคะ เราเดี๋ยว
ตอนเย็นก็จะมีคนมาเยอะ
ใช่ เราทำของเราไปก่อนเดี๋ยวเขาก็มาช่วยเรา แบบนั้นแหละ สวน ไร่สวนถั่วสวนนู่นนี่นั่นก็มีเยอะแยะ ถ้าทำสวนทำได้ทำนา ร้อนก็ร้อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ตากแดดตากลมร้อนมากเลย
ถ้าไม่มีแดดนี่ทำไม่ได้นะคะเนี่ย
อ่ามันกองไม่ได้ถ้าไม่มีแดด
มันทำไม่ได้
ตรงนู้นยังเขียวอยู่เลย ฝั่งนี้ยังเขียวอยู่ ฝั่งนี้ เหลืองหมดแล้ว เก็บเกี่ยวหมดแล้วไปกินข้าวก่อนนะคะ โอ้โห นี่นะคะ กับข้าวของคนไปนานะคะ มีของอร่อยอร่อยกันทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นแกงผักกาดนะคะ ผักกาดหุงนะคะ เราจะได้ผักกาดหุงกับกับเอ่อกินกับพริกโค่แบบเนี้ยโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยพริกโค่ผักกาดหุงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น อ่ายำแตงกวานะคะยำยำใส่น้ำซูนะคะ น้ำเสน้ำน้ำส้มสายชูนะคะ นี่ แล้วก็มีไก่นะคะโหอันนี้เป็นแกงแบบเด็ดมาก อันนี้แกงไก่ แล้วก็มีไข่ด้วยนะคะ แกงแกงอุบไก่นะคะ นี่นะคะ เป็นกับข้าวของคนไปนานะคะ เดี๋ยวเรามากินพร้อมๆกันนะคะ เป็นไง
เปรี้ยว น้องๆหน่อยไม่กินเปรี้ยวๆหมอ
เหมาะมาก นี่มะกอกเนาะ
มี
มะกอก
มามาเครื่องเฉยเลย
อืม
จริง
มะกอกเนี่ย มีอะไรวะ
มาเครื่องก็ไม่เยอะ
อืมกินข้าวก่อน กินข้าวก่อนค่อยกินเปรี้ยว กิน
มาค่ะกินข้าวด้วยกันทุกๆคนค่ะ
กินข้าวก่อน กินข้าวกับอะไรบ้าง ลองแนะนำพี่พี่แฟนคลับหน่อยดิ ไม่เห็นหน้าน้องหอมเงินนะนะเนี่ย
กินแตงใส่น้ำส้มสายชูนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ กิน ไก่ค่ะไก่
เดี๋ยว
ไก่ไก่อุบลราชจ้ะ
ไก่อุ๊บ ไก่ฮังเลเหรอ อ๋อ นี่มันเขาเรียกว่าไก่ฮังเลว่ะอ๋อ
แล้วก็อันนี้เป็นกวางตุ้งที่ใส่ ใส่มะเขือเทศเนาะไหนเนาะ
ปิ้งหอย
มะกอก
ใส่มะกอกอืม
ใส่มะกอกมันจะเปรี้ยวหน่อย
ค่ะ
อะไร
ที่ที่บ้านเราจะเรียกว่าผักหุงค่ะ
ใช่ผักหุงนะคะ
แล้วก็มีพริกค่ะพริกกับผักนี่ค่ะ
นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะน่ากลัวมากเลย
<laughs> มาเราแข่งกันกินอันนี้ไหมหอมหอมเงิน
ไม่เอา
<laughs> คนละสิบเม็ด
ไม่ไหว
<laughs> โอเคค่ะ
ค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะทุกๆคน
จะ
ทุกๆคน
คือเราไม่ได้เจอน้องหอมเงินนะนะน้องก็ไปไหนก็ไม่รู้ แม่ก็ไม่ว่างไม่ว่างเลยนะเนี่ย <laughs> ช่วงนี้
ช่วงนี้ทำนาค่ะทำไร่ค่ะทำนาเนาะ
ทำหน้าเออทำนา
ไม่ไม่มีไร่
ไม่มีไร่มีนา
ใช่ค่ะ
อืม
ทำนาไปช่วยไปช่วยเขา
อืม
ไปช่วยพี่น้อง
แต่ โอเคจ้ะ เดี๋ยวเรามากินข้าวร่วมกันนะคะ
ค่ะ
กับข้าวอร่อยอร่อยหิวข้าวแล้วเนี่ย หิวข้าวแล้วก็ร้อนแล้วก็แบบอากาศแบบนี้ต้องกินข้าวก่อนพักผ่อนเดี๋ยวค่อยไปทำงานต่อเนาะ
ใช่ค่ะอยู่ที่นานี่ร้อนมากเลยมาที่นี่เย็นมาก
อืม อืม จ้าจ้าจ้ากินข้าวก่อนกินข้าวก่อนเดี๋ยวจะเก่งเก่งเก่งยังไม่กล้ากินอ่ะดูเกละครั้งที่จะจริงกินข้าวนี่
หน้าไอกี้ข้าง
อะไร
ไอกระป๋อง
ไหน ไอ้กระป๋องไอ้ไอ้ขี้ข้าเนี่ยน่ะ นี่นะคะเรากินข้าวเสร็จแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนที่เรากินข้าวเสร็จเราเราเดินออกมาโอ้โหคนมาช่วยเยอะแยะแล้วนะคะ ใช่ไหม
คนที่นู่นยังมาไม่หมดนะคะยังพักผ่อนอยู่ที่นู่นกำลังกินของว่างอยู่ค่ะ
จ้า
เดี๋ยวก็จะเข้ามากันหมดแล้วค่ะอันนี้จะเป็นส่วนผู้หญิงอย่างเดียวผู้ชายก็กำลังพักอยู่ตรงนั้นค่ะ
อืม อืม
เราก็
นู่น
ตั้งมาก่อน <laughs>
คือเรากินข้าวแบบไม่ได้พักเลยนะเนี่ย คือเรากลัวเขาเอ่อ ทำหมดก่อนไง <laughs> ไม่ใช่หรอกว่าน้องทิพย์จะมาถ่ายคลิปไงก็เลยกินข้าวเสร็จแล้วก็รีบมาดูเลยว่า โอ้โหเนี่ยคนเยอะมากเลยอยู่ตรงนู้นอยู่ไกลๆนู้นอ่ะ
เมื่อกี้นะของน้องเชียนบอกว่า
เออ
ถ้าเรากินข้าวเสร็จก็ไม่ทันนะ
<laughs> รีบกินเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปเราไปช่วยกันต่ออีก อันนี้คนเยอะมากเดี๋ยวประมาณประมาณชั่วโมงหรือสองชั่วโมงก็เสร็จแล้วน่ะทั้งหมดเนี่ยค่อยรู้ดิ
มาเยอะมาก
ใช่ นี่นะคะ คนที่มาช่วยนี้ก็ เกือบเกือบสามสี่สิบคนเลยนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ย กำลังมาเรื่อยๆ เมื่อกี้เราก็ทำทำทำไปทำรอเขานี่แหละทำรอเขาไปทำอีกที่หนึ่งมาไง เราก็เลยทำรอไว้แล้วก็ตอนเที่ยงเอ่อเวลากินข้าวเนาะเออเราก็เลยไปกินข้าวก่อนแล้วก็มาอีกทีนึงก็คือ นี่คนเยอะมากเลยนะคะ เยอะมาก ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะเกือบเกือบห้าสิบคนนะที่แบบมาช่วยกันเนี่ย จะได้มีความสุขสุขสุขสบายกัน นี่ ทั้งหญิงทั้งชายเยอะแยะกันเลยนะคะ
อ่าไม่ดูซีก่อนอันแน่นะคะ
เจอแต่ตุ๊กตาจริงเขามาก นี่นะสาวสาว สาวสาวๆเรามาทำนาทำไร่ทำนากันนะเนี่ยเนี่ยช่วยกันหมดเลย
แล้วไอ้เสียงมีไงเกียร์ของบ้า
กองข้าวนะสาวๆกองข้าว นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เฮฮาประมาณนี้แหละถ้ามีคนเยอะๆมันจะมีความสุขมากเลยนะคะทำอะไรก็ไม่หนักนะถ้าคุณแบบดิ เอ่อเล็กๆนิดเดียวอ่ะเราก็จะเหนื่อยหน่อยเนาะ เออเหมือนเมื่อกี้เนี่ยเรามีแค่แบบสองสามคนเองเนี่ยนี่คนเยอะมากเลยแล้วมีสาวๆมาด้วยมีเพื่อนด้วยเห็นกันแบบเนี้ย ก็คุยด้วยกันหัวเราะกันไปแบบนี้แหละนะ อันนี้เราไม่ได้แบบว่าเราไปเรียกมาเป็นเป็นคนเป็นคนนะเขารู้แล้วเขามาเองนะคะเขารู้แล้วเขามาเองแล้วเขามาเราก็ต้องดูจำหน้าด้วยนะถ้าเราถ้าเราจำหน้าได้เราก็ต้องไปนาทุกที่แหละไป ไปกันแบบเนี้ยชวนกันไปแบบเนี้ย เยอะมาก แป๊บเดียวเองนะ
ก็ต้องไหน
ไม่นานนะเนี่ยแป๊บเดียวเองก็มาถึงจุดนี้ละ
ขายแน่แล้ว ขายตีเป็นที่มีนั่นดีอ่ะทำนี่เตี้ยอ่าขึ้นตาหลงนั่น
อ่าขึ้น
ขนาดนั้น แล้วแสกเขาว่าการหนาจะเอาหกกันไหม
ก็นานแล้ว
อืม
เขาหูยุ่งไม่กล้าหบเขา
เอ๊ะไม่เป็นคน
ไม่ เป็นคนเขาไว้
เลี้ยวเกี่ยวตาการอะไรอยู่อ่ะ
ว่าเขามันจางเปิ้ลไอ้
นี่
เกี่ยวเอื้อที่ว่าเปิดว่าเกี่ยว
อีหยัง ก็เปิดกูวันมากันคำจูปอไหมอ่ะ
เดี๋ยวทางนี้เอาหินไหนกันเนาะ
จ้าเอ้ย
อะไร
ปลาช่วงกาบนของยังหมูช่วงก็ มาว่า
นี่ไปเราไปด้วยเหรอ
หลาวันอาจารย์หันอีเกี่ยวพวกกับไปเรียนกันหันอีเกี่ยวติ๊กๆเนาะ
เออโอ้โหแป๊บนึงแล้วก็อีกอีกแค่นี้เองนะอีกไม่กี่
เอาไว้อองไว้หิน
ยี่สิบนาทีประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จหมดแล้วตรงเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงคนเยอะมากเลยนะคะ
อันเห็ดตาคองนะเด้
<laughs>
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โห
ขนาดว่ายังมีอีกเยอะเลย
อันไหนปลาไหลสนิทเลยไหน สีค่ะหาลอกแล้วค่ะ
<laughs> กำลังมากำลังมา
วันเสาร์ต่อละเลย
อืมผมถามกำไตผมถามกำมัน
เขาเป็นมันก็เลย
เป็นมานะมา
อืมนี่แป๊บเดียวเองนะมาถึงจุดเนี้ยโอ้ยนาเขาแบบกว้างมากใหญ่มากนะคะนากว้างใหญ่มาก นี่ อยู่ตามเส้นทางนี้นี่แป๊บเดียวเองนะฮะ พากันมาเยอะแยะ ช่วยๆกันแบบนี้นะคะ ในในหมู่บ้านน้องทิพย์อะ เป็นปกตินะคะ แต่ว่าหมู่บ้านอื่นจะไม่ใช่นะคะ หมู่บ้านอื่นก็ถ้าญาติกันญาติสนิทกันก็จะไปช่วยกันอยู่ไปเอาแรงกันอยู่นะ แต่ว่าอันนี้คือญาติกันก็ญาติกันก็ใช่ไม่ใช่ก็ไปทุกคนอะเออ นี่แหละ ไปกันครบทุกหมู่ทุกบ้านก็ว่าได้นะทุกบ้านทุกบ้านที่เขาทำนานะ ไปทุกคนเลย นี่ตอนนี้คือเสร็จแล้วนะคะเนี่ย <laughs> น่ารักมาก ดูดิ ช่วยกันแบบหืมเนี่ย เออ กองเข้าเป็นเป็นพ่อนเป็นพ่อนเป็นพ่อนแบบเนี้ย นี่สำหรับสำหรับผู้หญิงก็เสร็จแล้ว จะไปกินข้าวอีกต่อหนึ่งนะแต่เราไม่กินละ
อยู่นี่ก็อยู่นี่ก็ตั้งไง
โหน่าจะประมาณห้าสิบคนมีมั้ง
โอ้แต่ไหนว่าไม่หลาว่ะ
ไปทำกลุ่มอยู่
ไหนได้ตั้งชื่อเต้
อืม
หมูของไทยมั้ง เดี๋ยวไหนก็หนัง ตัวหมูไปเนาะ
นี่หมูผมมากกันแล้วนาย
เขารับเจ้าไปว่าจะว่าถ่ายอยู่
ก็ทำมันแต่มันก็ใจต้องว่าอะไรอ่ะ
ก็ใช่เลย
เออ
ก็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 มีเขาเนี่ยมันตักตั้ง
เออนั่นแน่
อะไรวะมีเขานั่นเลยนะ
เป็นปากกับปากมากนั่น
อ๋อแต่ไม่แต่กันไหนนี่หรอ
ดูดิ
อ้าวการบนตัวเลยไหน โอ้เขียวมีหัวเหลืองมีหัว
ลงกาแพ้กรุงเทพแต่เป็นโฟ
โหมากมันกันเป็นมากงั้นถึงหรอนะ
ไป เสร็จแล้ว
ผมมีจิ้มมักอันไหน
ยายโอ้ยกินได้ไหม เขาไม่ด่าเหรอ
ลายไอ้พวกขยะก็
ไปไปเดี๋ยวกิน
มา
นี่ก็อยู่ที่ผู้ชายเองนะผู้หญิงนี่ทำเสร็จละ
มากองน้ำ
ปัดเขาต่อ
อะไรอันอันอ้อมป้อมเนี่ยเออนี่ปลาเขาต้อง
ปีปีเกลือหวานหวานค่ะ
อันนั้นเนี่ย
เออ
กองน้ำเนี่ยฉันตู้
เออ
กองน้ำไทยเขาเหรอคือว่าเป็นอัน มาก็โอกนี่
มันก็คุ้ง การไทยห้องบะกอกน้ำอ่ะ
อ๋อ
หวานเลยนาย
เขาเป็นเห็นน้ำปิ้ง
หาสูกยา
โอ้มึงจิ้มเลยค่ะ
มันสุกกาไปเที่ยวกัน
อะไรอะปีปีเกลือหวานหวานเจี๊ยมเจี๊ยมเลยนะ
หอมๆนะเอากระห้วยก็แหละ
มือซึ้ง
ลูกมากอกน้ำไป กลับไปกินข้าวอีกนะจ๊ะ ไอไอดึงมือออกหน่อย ดึงมือออกหน่อย
โอ้โลตายอย่างหัวหน้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ มือมันแตะไม่ได้อันนี้ไป ได้แล้วจ้า
โอ้ย นี่จะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
นี่
กินกับพริกจิ้มกับพริกอร่อยหวานหวาน
กล้วย
โอ้ยนี่นะคะ เมื่อกี้นี่ถ้าทำเอ่อสองสามคนที่เราถ่ายเมื่อกี้นะคงแบบเป็นวัน
สองวันแน่เลย
สองวันแน่เลยเนี่ยอันนี้คือ <laughs> แค่แบบประมาณชั่วโมงเองเนาะที่ที่มาทำอะชั่วโมงกว่าๆมั้ง ใช่ไหมเราก็ไปกินข้าวแล้วกลับมาก็ เอ่อเกือบจะได้
เออชั่วโมงหนึ่ง
เออชั่วโมงหนึ่งเอง ประมาณนี้เองนะคะดูดิบอกแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งคนเขาก็มาช่วยกันเยอะแยะนะคะเดี๋ยวก็ไปต่ออีกนะเนี่ยไม่จบนะไม่จบที่นี่นะเขาจะไปต่อ
มีต่ออีกสองสาม สองสามบ้าน
ใช่แต่ว่าน้องทิพย์ไม่ไปต่อแล้วเพราะว่าน้องทิพย์ไม่ทำนาเนาะน้องทิพย์ก็มาช่วยญาติญาตินานาแบบนี้เองนะคะ
มีต้องไปต่ออีกสอง
<laughs> ต้องไปต่ออีกเท่าไหร่
สอง
สองนะคะต้องไปต่ออีกสองที่นะถึงแบบตอนเช้าถึงตะวันตกเลยอะ
ที่
ทำถึงจนจนถึงตอนนั้นเนาะ ก็ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เสร็จละ โอเคเดี๋ยวก็เราจะกลับไปกินกินของกินหรือกินกินอะไรสักอย่างนึงแหละแล้วเขาก็เลี้ยงอีกนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ
แต่คนผู้ชายยังไม่เสร็จ
เออผู้ชายยังไม่เสร็จ
<laughs> ผู้หญิงเสร็จก่อนแล้วก็ไปอีกบ้านเลยแล้วผู้ชายก็ตามไปทีหลังอีก
จ้า <laughs> จริงก็ แหมกินข้าวกินข้าว กินข้าวกันอีกแล้วนะคะอีหยังแทง
แล้วกันเราอะ
โอ้ ของยังแดงว่ะ อืมนี่ กินข้าวก่อนนะคะกินข้าวอีกนะคะเพิ่งเพิ่งกินไปประมาณแค่สองชั่วโมงเองมั้ง เราได้กินต่ออีกแล้วนะ อร่อยอร่อย อะไรอ่ะ
นี่มันจะตัดก็
<laughs>
เที่ยวความสอง
โอเคค่ะตอนนี้ก็เขากินข้าวแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคนอื่นเขาก็จะไปต่อแล้วก็น้องทิพย์ก็กลับบ้านแล้วนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้ก็ได้มาดูวิถีชีวิตของชาวเชียงตุงในหมู่บ้านตรงสีเรานะคะจะเป็นยังไงบ้าง หมู่บ้านอื่นก็ จะเป็นอีกแบบหนึ่งหมู่บ้านน้องทิพย์ก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่เขาเขาช่วยกันนะแต่ก็ไม่ช่วยกันเยอะขนาดนี้นะอันนี้ประมาณเจ็ดสิบกว่าคนเนาะ ทั้งหมดอ่ะเจ็ดสิบกว่าคนนะคะที่มาช่วยในในนานี้อย่างเดียวนะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> เตรียมมือเตรียมเตรียมเดวเลยให้น้องไอเราสวัสดีกัน
ตกตกตก
ยังบ่ได้
ห้า
<laughs>
เปีย